มาจ้ะแกงแดงกันจ้ะ ใส่นี่ลงไป แล้วก็ใส่เครื่องแกงแดงลงไป แกงแดงเนื้อ ไม่ต้องคั่วยาวนานหรอกจ้ะทุกคนขี้คร้าน อันนั้นใช้เวลาจ้ะทุกคน อืม เนื้อสดๆเนื้อสดๆอืม แล้วก็หน่อไม้หน่อไหลใส่ลงไปเลยจ้ะทุกคน ใบมะกอกมะกรูดก็ใส่ลงไปเลยนี่ ถ้าจะเฮ็ดมันดีๆก็คั่วเครื่องแกงให้มันหอมๆนะแต่ทุกคนก็รู้อยู่จัก ก็รู้จักเทคนิคนั่นอยู่จ้ะแต่ว่า แต่ว่าเราบ่พิถีพิถันขนาดนั้นนะทุกคน ฝรั่งกินดอก เฮ็ดให้ฝรั่งกิน เรากินอยู่เด้ออาหารไทยๆแบบนี้ทุกคนแต่ว่าอันอาหารลาวๆนั่นเราบ่กิน ใส่ลงไปเลยน้ำก็ได้ ใส่น้ำลงไปก่อนแล้วก็สิใส่กะทิลงไปอีกทุกคน เฮ็ดให้มันอันนั่นอีหลีนี่หอมๆอีหลีนี่ สิต้องเจียวเครื่องแกงดีๆเจียวใส่กับน้ำมันนะแต่ทุกคนมันจังสีสีสันข้นๆเนาะ สละถ้าแต่ว่าว่าทำขายนะ มันจังสีสีข้น ออกมันแซ่บ อันนี้เราเฮ็ดแบบ ง่ายๆกินอยู่บ้านอยู่บ้านเลยจ้ะทุกคน เฮ็ดกินเอง เฮ็ดให้ฝรั่งกิน ใส่น้ำตาลลงไปนำจ้ะทุกคน อันเตาก็นั่นเลือดนั่นเดือดเด้ล่ะบ่ทันใจข่อยเด้ทีนี้ข่อยล่ะ ใจข่อยร้อนก่อนไฟอีกเด้ทุกคน ข่อยก็สิเอา ลงไปเลยอีหยังก็ได้ข่อยใจร้อนก่อนไฟข่อยเฮ็ดแล้วเทื่อเดียว <laughs> อันไฟมันนานร้อนแหมทุกคน เฮ็ดใจเย็นๆคอยคั่วเครื่องแกงไปมันหอมๆนะจ๊ะทุกคน ข่อยขี้คร้านท่าข่อยข่อย ฟ้าวไปเฮ็ดแนวใหม่อะทุกคน เฮ็ดง่ายๆไวๆโลดนี่ ใส่บักเขือนำ เนื้อมันก็สุกไวอะทุกคนพอน้ำเดือดเดือดเนื้อมันก็ ยุบโตลงแน่แล้วก็แม่น แม่นอันนั้นโลดแม่นสุกโลดคั่วโดนหลายมันนั่นหลายทุกคน เนื้อ กะทิลงไปอีกเด้ สำหรับสไตล์ข้อยนะทุกคนถ้าจะกินกับเฮ็ดกินกับอันนั้นนั่น ใส่อันนี้ขนมจีนนั่นเอากระชายมาใส่นำแต่ทุกคนมันจะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเด้อ สิปิดฝาไว้ก่อนดอกข่อยมันมันนั่นร้อนหลายทุกคน แกงแดงนะคะเดือดแล้วเราก็สิใส่บักถั่วลงไปนำจักหน่อย ใส่บักพริกลงไปจักหน่อย บักพริกปาปริก้า แกงเนื้อใส่ผักหลายๆข่อยก็สิเคี่ยกินแต่ผักเด้ทุกคนเนื้อมันก็สิให้ พ่อบ้านกิน ส่วนเนื้อนี่ข่อยสิกินอันกินอยู่กินดิบๆถ้าสุกแล้วบ่อยากกินเพราะว่ามันอันนั้น มันบ่แซ่บ <laughs> เนื้อสุกแหมทุกคนบ่มัก แล้วก็จะใส่อย่างนี้ ใส่ผักหลายเพราะหยังเพราะว่าข่อยสิกินเคี่ยกินผักทุกคนกินมะเขือกินมะถั่ว อันนี้ก็โหระพาลงไปเลยจ้ะ โหระพา โหระพาแช่แข็งเด้อคันมีหลายๆก็ใส่หลายจ้ะทุกคนจั่งแซ่บโหระพานะ แล้วข้อยก็สิค้างอันนั้นไว้อีกจักหน่อย แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะทุกคน ข้อยก็สิใส่ให้มันอันนั้นก่อน ใส่กะทิลงไปหลายๆ เสร็จแล้วนะคะทุกคน แค่นี้ละ